สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน กับคอนเทนต์ กับคอนเทนต์เปิดขวด ด้วยไฟแช็ก หลังจากที่ห่างหายไปนาน เป็นเวลาเป็นเดือน ผมเชื่อว่าทุกคนก็ ลองทำดู วันนี้กลับมาอีกครั้ง กับคอนเทนต์ เปิดขวดด้วยไฟแช็ก เอาเลยครับ เพื่อนๆดูครับ ดูดีๆ